นัตถิโลเกอนันทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงส้นมือนะครับเนี่ยบริเวณนี้เลยนะครับ สัญลักษณ์ตำแหน่งนี้ ที่มันมีลักษณะเป็นเกาะหรือว่าคล้ายเกาะนี่แหละนะครับ มาดูที่ว่าความหมายตำแหน่งนี้มันจะมีว่าอย่างไร ดูตำแหน่งนี้ดีๆนะครับ มันมีลักษณะคล้ายเหมือนใบไม้ เหมือนใบไม้มองพื้นผิวเผินก็ว่ามันเป็นเกาะนั่นแหละ นะถ้ามองผิวเผิน แต่ถ้าเรามาแยกเส้นออกแล้วเนี่ย มันจะมีความหมายที่ต่างกันกับคำว่าเกาะเข้ามาอยู่ เส้นนี้นะครับ ในเส้นนี้ จะเป็นเส้นหลักฐานหลักทรัพย์นะครับ ในเส้นนี้ แต่เล็กๆนี่เป็นเกาะอยู่ข้างบนเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละจึงเป็นเกาะเล็กๆข้างบน นะ ทีนี้เส้นนี้ มันก็จะมีอีกเส้นหนึ่ง ซึ่งเป็นเส้นนี้เดี๋ยวเอาแบ่งขีดเส้นเอาสีนี้นะเส้นนี้ มันก็จะเป็นเส้นวิ่งเข้ามาแบบนี้โค้งมาหน่อยหนึ่ง ครับนี่ละมันเลยมองดูเหมือนว่าคล้ายเป็นเกาะแล้วก็มันจะมีเส้นชีวิตผ่าเข้าไปในกลางตรงนี้ นะครับแต่นี่คือเส้นหลักฐานหมายถึงว่า สิ่งที่จะเกี่ยวข้องกับชีวิตคนนี้มันจะเนื่องต่อเนื่องด้วยหลักฐานหลักทรัพย์ ความมั่นคง ทีนี้มันจะร้ายแรงไหม บอกว่ามันจะร้ายแรงไหม มันก็ไม่ได้ร้ายแรงมากมาย มีส่วนทำงานในลักษณะ ไอ้ตัวนี้นะ ถ้าจะมองว่ามันเป็นเกาะแบบใหญ่ๆแบบคือเส้นโป่งๆออกจริงๆนั้นนะมันจึงจะเป็นลักษณะ ให้โทษมาก ให้โทษมากกว่าตำแหน่งนี้นะครับ คือเกาะที่มันเป็นเส้นเดียวแล้วก็มันจะโป่งออกด้านข้างลักษณะอย่างนี้เนี่ยอันนั้นอ่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจึงจะเป็นเกาะที่จะให้โทษมากกว่าตำแหน่งนี้ แต่ไอ้ตำแหน่งที่ขีดให้ดูอยู่เนี่ยมันมีส่วนคล้ายรูปเกาะ ซึ่งมันมีทั้งโทษมันมีทั้งคุณ นะครับมันมีทั้งให้โทษมันมีทั้งให้คุณอย่าไปมองแค่ มันคล้ายรูปเกาะแล้วจะไปตีว่ามันเป็นอะไรที่ให้โทษร้ายแรงทำให้เจ้าของมือเนี่ยหวั่นวิตก ทุกข์กังวลใจกินไม่ได้นอนไม่หลับตายแล้วชีวิตกูจะรอดไหมเนี่ย อะไรแบบนี้เนี่ยนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นมันมีทั้งได้มันมีทั้งดีอยู่ นะครับแต่ทีนี้มันจะดีจะได้เนี่ยมันต้องดูประกอบกับเส้นวาสนานั่นแหละด้วย เอาแยกเส้นตัวนี้ก่อนนี่คือสีน้ำเงินคือหลักทรัพย์ หมายถึงว่าชีวิตเนี่ยจะมีหลักทรัพย์มีหลักฐาน แต่ทีนี้มันจะมีเส้นบางๆอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นนี้ แต่มันจะมีเส้นบางๆอีกเส้นหนึ่งวิ่งเข้ามาตำแหน่งเข้าหาเส้นชีวิตพอดีพอดี เนี่ย แล้วก็มีเส้นนี้ส่วนเส้นนี้มันให้ความหมายว่า ถ้าเข้ามาในช่วงวัยกลางคนนะใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้ชีวิตมันจะพลิกเปลี่ยนในทางที่ไม่ค่อยดีตกงานบ้างละถ้าทำงาน ก็ตกงานบ้างเส้นนี้มันหมายถึงว่าการดิ้นรนของชีวิต การดิ้นรนการขวนขวายของชีวิตที่มาก ในความหมายหนึ่งจะเป็นคนที่มีความเชื่อในศาสตร์ลึกลับสิ่งลึกลับ ในศาสตร์ลักษณะการพยากรณ์ในลักษณะแบบนี้มันจะให้ส่งผลในลักษณะนิสัยใจคอ จึงมีความหวั่นวิตกเข้ามาบวกกับเส้นชีวิตเข้ามาในตำแหน่งนี้ด้วยชีวิตดิ้นรนมีความหวั่นวิตกมีความหวาดกลัว ในสิ่งต่างๆที่ ถูกทักถูกทายไปได้ง่ายๆคนที่มีเส้นแบบนี้ นั่นแหละคือมันให้โทษแล้วให้โทษใจสภาวะอารมณ์จิตใจของเจ้าของมือ ส่วนสิ่งที่มันจะได้มา มันก็คือการขวนขวายเอาเรื่องของหลักทรัพย์การเงินมานั่นแหละจะมีหลักทรัพย์มีบ้านไหมบ้านในลักษณะแบบนี้นี่มันมี แต่มันได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยได้ความยากเพราะเส้นตัวนี้เข้า มาอีกตัวหนึ่ง ก็คือเป็นเส้นหลักทรัพย์เหมือนกัน ยกตัวอย่างนะครับมันมีตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูเนี่ยอย่างตัวนี้อย่างลักษณะของมือนี้ก็มีลักษณะคล้ายเหมือนกันดับลูกเป็นเกาะ ในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับในตำแหน่งเดียวกัน ให้โทษไหมมีให้โทษทั้งให้คุณก็คือ มันคือหลักฐานคือหลักทรัพย์ใช่ไหมสิ่งที่จะได้นี่ มันคือการขายถ้ามีหลักทรัพย์ก็อยากจะขายที่ขายทางแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่นเนี่ย จึงบอกว่ามันมีทั้งคุณมีทั้งโทษ โทษที่ให้ก็คือขายทรัพย์สินคุณที่ได้ก็คือ เงิน ที่ขายทรัพย์สินออกไปนั่นแหละ มันอยู่ในตำแหน่งนี้เห็นมาหลายคนแล้วนะ อยากจะขายที่ขายทางขายบ้านเพื่อย้ายที่อยู่ใหม่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่ นั่นแหละจะเป็นแบบนั้น มาดูมือนี้ต่อนะครับทีนี้ เนี่ยมันก็จะเป็นเส้นชีวิต นี่คือแนวของเส้นชีวิต ที่มันถูกลากลงมา มือนี้ถ้าจะให้โทษในลักษณะก็คือ การที่ตัวเอง ต้องอาศัยบุคคลอื่นอยู่ เพราะว่าเส้นวาสนายังไม่ถือว่าดีมากมันวาสนามันอยู่ในล่าลำบาก การที่จะได้หลักทรัพย์หลักฐานต้องพึ่งคนอื่นช่วยนั่นก็คือคู่ก็คือแฟนนั่นแหละอีกส่วนหนึ่ง เนี่ยตัวนี้ มันก็บอกว่าชีวิตจะมามีลักษณะพลิกเปลี่ยนในช่วงวัยกลางคนไม่ดีช่วงวัยกลางคนสีส้มนี่แหละ และมันก็จะมีเส้นคุ้มกันอยู่ข้างนอกเนี่ยสีเหลืองตัวนี้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับถึงบอกว่า โทษที่ได้รับเนี่ย ก็คือ การให้โทษเนี่ยมันจะต้องพึ่งคนอื่นพึ่งคู่ครองอาศัยคู่ครอง มาเป็นส่วนด้วยทางหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวมีมรดกมีทรัพย์สินล่ะ นั่นแหละมันปัญหามันจะไปเกิดในตอนนั้น โอกาสที่จะรักษาไว้ไม่อยู่มันจะให้โทษลักษณะแบบนั้นแต่มันไม่ได้ทำให้ชีวิตล้มเหลวนะ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณล้มเหลวว่าจะเป็นจะตายนะเห็นอย่างนี้แล้วจะไปกลัวอะไรมากมายนะครับ และช่วงอายุที่มันจะเกิดเนี่ยมันก็ไม่ใช่ปัจจุบันนี้นู่นนะ มันจะเข้า60ไปนู่นนะ มันมีเวลาที่ตั้งหลายปีให้วางแผนชีวิตแล้วจะไปกลัวทำไม จึงอยากจะบอกว่าจงเชื่ออย่างมีสติและเหตุผล อย่าเอาแต่ฟังแต่คำคนว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วตีตนไปขอนไข้นะครับ เกิดมีคนบอกว่าเส้นแบบนี้สมมติว่ามันจะทำให้คุณตายภายใน5 เดือน4 เดือนนี่แล้วคุณจะกั้นใจตายตามที่เขาบอกไหมล่ะ เห็นไหมมันต้องมีสติครับมันต้องมีสติ จึงบอกว่าลักษณะแบบนี้มันมีทั้งให้คุณมีทั้งให้โทษ
Okay. Yeah.